สวัสดีครับ รีวิววันนี้เราจะพาชม Benz SLK ตัวเล็กกันบ้างนะครับ ขอบอกว่าเล็ก แต่ เด็ดเลยครับคันนี้ เริ่มจากคันนี้ทางเราได้จัดทรงเป็นชุดถุงลมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็จะใช้เป็นสตรัทปรับเกลียวของ H-Drive ตัว Euro Spec นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ คันนี้ล้อจะเป็นขอบ 19 นะครับ เป็นล้อของ G-Force นะครับ ความเตี้ยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ทางเราจัดให้ สุดๆ เท่าที่จะทำได้เลยครับ ฟีลลิ่งคันนี้ขอบอกว่าถ้าเราเซ็ตช่วงล่างดีๆนะครับ แล้วก็ใช้ถุงที่เหมาะกับตัวรถนะครับ คุณก็จะได้ฟีลลิ่งที่ วิ่งสนุกแล้วก็ความนุ่มก็ยังคงอยู่เลยครับ เดี๋ยวพามาดูไกลๆหน่อยนะครับ เตี้ยดีจริงๆ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปชมรีวิวรถอะไรกัน เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ